นี่บ้างหมดแล้วครับ แม่นี่ครับหอยหอยหลากรถ
จอดจอดนี่บ่
รอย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 หลากอยู่นี่
มึงสร้างเท่าไหร่
ขึ้นมา
มึงสร้างเท่าไหร่
ทีมเขาลงมาทางนี้เด้อ ใช่ออกไป
บอกให้อันนั้นเอา บอกเขาเอาเอานั่นขึ้นกับรถรสอเด้อบักนั่นกับกับมอไซค์อ่ะนะ
อ่ะ เข้าในบ้านบอกเขาเอาไหนสองคน
เป็นกิจกรรมที่เราได้ดำเนินการสืบค้นมาแล้วครับว่าใครเกี่ยวข้องกับยาเสพติดบ้าง แล้วทางจังหวัดเองโดยทางตำรวจก็ได้มีการขออนุมัติหมายศาลได้เรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็จะเป็นกระบวนการของการที่จะออกไปปฏิบัติการตามหมายค้นกับหมายจับนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ทราบว่าครับว่าหมายที่เราออกไปต่างๆนั้นมีผู้ที่เกี่ยวข้องหรือไม่ เมื่อได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว เราจะดำเนินการตามกฎหมายกับเด็ดขาดกับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งก็จะเป็นมาตรการในการปราบปราม ซึ่งจะเห็นได้ว่าจังหวัดนครพนมนะครับร่วมกับทางกองทัพภาคที่สองนะครับ สำนักงานปปส ปปสภาคสี่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราได้มีการบูรณาการกันอย่างเต็มกำลังครับ เพื่อจะได้ทำให้การป้องกันและปราบยาเสพติดของเรานั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ
ผมไม่ได้ให้กระเป๋ามาอีหลี กระเป๋าก็อยู่เฮือนนี่อยู่ที่นอนนี่ครับไอ้ ที่มันมีผ้าผมหา
ฮะ ต่อดำครับ แม่นของเฮาใช่ป่ะ แม่นยาเฮาใช่ป่ะ
ครับผมแม่นเฮาที่ตรวจลายมือไหน
ยาหันผมหันถือมาครับไอ้
แต่ตัวเป็นคนถือมาเนาะแล้วมากินหมองนี้เนาะ
เอาเอาหยิบมา
ขึ้นมาหยิบขึ้นมาถ่ายรูปถ่ายถ่ายภาพนิ่งวะ
โอ้อันนี้เป็นหยัง ญาติฟังไหน
เป็นเอี้ยของแม่
ครับเอาเอาที่พวกนี้มาก็ได้เอาเจ้าญาติลูกน้อย
ได้ค่าลูกน้อยได้
มามามานี่
ไปให้ความร่วมมือ
ยามีเท่าไหร่บักเซอร์มียาเท่าไหร่
บูจ้าครับ
ยายครับมันตายแล้วครับยายกับบักเซอร์ใช่ไหม โทรศัพท์เอาไว้
เดี๋ยวเอาไซเอาไซคนขึ้นนี่อย่างไร
มันพังแล้ว
เอาไซคนขึ้นนี่เดี๋ยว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  มาไงเลี้ยว
มาเพิ่นมาอยู่โดนแล้วเพิ่นกำลังมา
อยู่ไส
เพิ่นอยู่นี่อันบ้านอันน้องญาตินี่
ญาติอยู่ในเมืองนู่น
เสียเวลาผมจะไปมีตั้งห้าหกคน
ไม่ได้มีเวลารอขนาดนั้นนะ
เจ้าคือบ่โทรเอากำนันมาให้คนแน่สะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกำลังมา
เออเออกำโทรเอากำนันมาแล้วโอเคเพราะว่า พ่อกับป้องกันคือกันหนนะ
โอ้ยญาติเนี่ยกำนันกับลูกน้องค่อยนี่
แม่นญาติ
กำนันก็ลูกน้องประหลัด
พื้นแม่น
กำนันก็ลูกน้องประหลัด
เออลูกน้องประหลัดกับมากับเพิ่นก็ยังเป็นอัน เป็นผู้นำนะประหลัดเอ้ย
กำนันบ่มากอะเดี๋ยวให้ผู้ซอยมา
เออเออเออแม่
กำนันไปในเมืองมั้ง
ตัวตัวนอนของไหนนี่
ความเจ้าอยู่ดอก
ครับผมถามพ่อผมมาครับผมบ่มีกุญแจครับ
เอามึงออกไปจากบ้านเขาจากบ้านเนี่ยมึงไม่กุญแจงง
ผมว่าเดินผมได้ครับ
ฮะ
มันจะเล่นสวนเล่น หน้า
เอาตัวตัวนอนห้องไหนนี่ ลุกลุกก่อนลุกก่อนนะลุก ลุก นอนห้องไหน
ทางไหนเขาได้ทางไหน
ห้องไหนเขาได้อยู่ผมกำลังเปิดอยู่ โอ้ยมาเปิดเดี๋ยวอ่านน้ำ
ผมงัดเลย
เดี๋ยวจะไปเบิ่งตอนหลับวันนั้น
เอากล้องมาถ่าย
โอ้ยดีดีกล้องนี่นะนกเห็นบ่น่ะ